สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่กับฉากเดิมนะคะ เพราะคือมุมอื่นของบ้านมันรกไปหมดนะคะแล้วก็เลยจะอยู่ตรงฉากแค่ตรงนี้เท่านั้นนะคะ ตลอดไปเลยนะคะ คือมันเป็นที่เดียวที่หนูใช้นั่งเรียนออนไลน์แล้วมันก็จะไม่รกด้วยนะคะ วันนี้มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้หนูจะมารีวิวสติกเกอร์คอลเลกชันของหนูนะคะ ก็คือแบบไม่เคยได้จัดเลยนะ คือเยอะเวอร์อะ เนี่ยบางส่วนก็คือแบบซื้อมาบางส่วนเพื่อนก็ให้มานะคะ แบบของฮาพิยิ้มวันนี้เราไม่ได้รีวิวนะคะ แต่ว่าก็อันนั้นเราก็ได้มาเหมือนกันนะคะ ก็เรามีเยอะมากเลยนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวทีละอย่างเลยค่ะ ก็มาแล้วนะคะ เซตแรกเนี่ยเราจะรีวิวของที่เราซื้อมาจาก Daddy and Sticker Land ก่อนนะคะ จะมี เดี๋ยวหาก่อนมันเยอะมาก คือที่ Sticker Land เนี้ยคือเขาก็มีราคาที่จะค่อนข้างสูงนะคะ เราก็ซื้อเลยมาซื้อได้แค่นิดเดียวนะคะ ก็เพราะว่าของเขาเนี่ยประมาณ100 up นะคะ ก็แพงอยู่ อ่ะแรกเลยค่ะ อันแรกจะเป็นอันนี้นะคะ มันเป็นคล้ายๆตัวสแตมนะคะ น่ารักมาก ชื่อเขาคือ Stamp Collection Sticker อันนี้ซื้อมาจาก Daddy and Sticker Land นะคะ สวยมากๆเลย อันนี้ราคา 70 บาทนะคะ คือมันจะเป็นแบบเหมือนแบบเวลาเราส่งจดหมายเงี้ยแบบเล่นๆกับเพื่อนนะคะ แล้วก็เอานี้ไปติดได้ อันนี้นะคะคือชั้น 2 ของร้านอยู่ตรงสยามสแควร์ ซอย 2 นะคะ ก็คือเขาจะมีเป็นตู้สติกเกอร์ด้วยค่ะ แล้วก็สามารถไปปริ้นสติกเกอร์มาได้ด้วยนะคะ คือน่ารักมากนะคะ แต่เก็บไว้นานไปเนี่ยกาวมันจะไม่อยู่แล้วนะเดี๋ยวลองแกะดูสิ โอ้ยมันเหนียวอะ คือมันก็น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ นี่เป็นสินค้าตัวใหม่นะคะ จะเป็นสติกเกอร์จิ๋วๆของเขานะคะ อันนี้ก็น่ารักค่ะ ก็3ตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นแบบเวลาเรารีวิว1ตัวก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวนะคะ ก็อันนี้นะ3ตัวของเรามาตอบเลย ที่ซื้อมาจาก Shopee นะคะ จะเป็นรุ่นต่อไปนะคะ คืออันนี้เยอะมากเลยที่ซื้อมาจาก Shopee นะคะ เดี๋ยวเอามากัน Shopee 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 มาอันนี้นะคะจะได้มาจาก Shopee นะ ที่เราต้องรัดหนังยางไว้อะเพราะมันเป็นอันใหญ่นะคะ คือมันจะยาวๆ เสร็จแล้วเราต้องตัดแล้วเราก็จะแกะออกมาเป็นสติ๊กเกอร์แต่ละอันนะคะ คืออันนี้เนี่ยมันเรียกว่ามันจะมีเป็นลายอาหารนะคะ คือมีเยอะมากๆเลยนะคะ ก็อันนี้ก็น่ารักนะคะ อันนี้มีจำนวนเยอะมากเลยนะคะ นี่จะเอาไปแจกเพื่อนนะคะ คือก็มีประมาณ5อันนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวทีละอันกันเลย อันนี้จะเขียนว่า Furry Bunny นะคะ เป็นคล้ายๆแบบเขาไปปิกนิกก็คือน่ารักมากนะคะ แล้วก็อันนี้ ก็ Furry Bunny เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ มีอันนี้นะมือถือ แล้วก็มีถุงกระเป๋า มีกล่อง นะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ก็น่ารักค่ะทุกคน นี่ อันนี้น่าจะอิเล็กทรอนิกส์ นี่มีคอมพิวเตอร์นะคะ คือตัวเนี้ย เพื่อนที่ได้ไปนะ แบบชอบมากแน่ แล้วก็อันนี้นะมันจะมีบัตรอยู่ข้างหลังด้วยทุกคนเห็นปะ คือบัตรอันนี้ก็น่ารัก มันเหมือนบัตร Among Us อันนี้จะเขียนว่า Happy Happy นะคะ นี่คือสั่งมาทุกลายเลยนะของที่ร้าน โอเค ตัวนี้นะก็ค่อนข้างจะใช้เยอะแล้วนะคะ ก็มันจะเป็นลายคิตตี้นะคะ แบบว่าเป็นแบบรวมตัว Sanrio Character เลยนะคะ คือมีเยอะมากค่ะ มี 20 ดีไซน์ 40 ตัวนะคะ มีดีไซน์ละ 2 ชิ้นนะคะ คือน่ารักมาก มีคิตตี้ เมโลดี้ Little Twin Star Cinnamon ปอปาปูลิน กุเดทามะตัวนี้ไม่รู้จักนะคะ มีแบดแบดกุตามารุ มี ตัวอะไรเนี่ย เคโล แล้วก็มันก็จะซ้ำแล้วนะคะ ที่เหลือก็คือน่ารักเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ค่ะฮิตที่สุดในห้องเลยนะคะ จะเป็นชินนามอนค่ะ อันนี้ก็ค่อนข้างจะให้เพื่อนไปเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ดูดิมันจะพังจะพังจะพัง ก็เหลืออยู่นิดเดียว อันนี้เป็นสติกเกอร์ใส่นูนนะคะ คือที่ซื้อมาเนี่ยอันเนี้ยแพงสุดเลย อันนี้ค่ะ นี่ก็ซื้อมาพร้อมกับ3กล่องเลยนะคะ จะเป็นสติกเกอร์แบบเป็นชิ้นๆนะคะ ยี่ห้อ Sticky หมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นพวกแบบเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นขวดโหล เป็นรูปร่างต่างๆ แล้วเราก็สามารถแบบเอาไปแปะ แล้วเราก็สามารถแบบเขียนเข้าไปได้ด้วยนะคะ อันนี้โอเค ตัวนี้นะน่ารักมากเลย แล้วก็ตัวนี้หนูชอบมากค่ะ มันเป็นแบบสีชมพูฟรุ้งฟริ้งมาก เดี๋ยวมาให้ดูข้างในนะ เขาจะมีเยอะมากนะ ที่จะหยิบออกมาให้ทีละตัวนะ เพราะว่าคือตอนนั้นเคยเทออกมาแล้วเก็บไม่ได้ <laughs> นี่หนูก็หยิบออกมานิดนึงนะ อันนี้จะเป็นเค้กนะคะหล่นร่วง นี่เป็นเค้กนะ นี่ก็เป็นเค้กเหมือนกัน นี่มันเป็นภาษาจีนนะไม่ออก นี่ก็จีน อ๋อ อันนี้นะ มันจะเป็นของอันนี้ คือจะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะ แต่มีหลายรูปทรงมาก แค่มันปนกันเฉยๆ แล้วก็มีซากุระด้วย มีกระเป๋าคุณหมอ อันนี้เป็นภาษาจีนที่เหลือเป็นภาษาจีนหมดเลย โอเคค่ะ อันนี้จะเป็นกล่องสุดท้ายนะ มันจะเป็นลายผีเสื้อนะคะ นี่เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูได้ อันนี้เขาจะมาเป็นแถบนะ มากันเยอะมาก นี่จะเป็นผีเสื้อ เขาจะเป็นแถบแบบนี้นะ เสร็จแล้ว เราก็แบบดึงอันนี้ออกมาหนึ่งตัว แล้วก็ให้เพื่อนได้ แล้วมันก็เป็นสติกเกอร์นะ คือในกล่องเนี้ยเป็นสติกเกอร์หมดเลย หนูมีทั้งหมด3ชั้นนะคะ ก็มันจะมีสติกเกอร์กระดาษแล้วก็เทปนะคะ ก็คือมีเยอะมากแต่ไม่ได้รีวิวนะคะ ก็อันนี้นะ คือในนี้มันก็มีอีกแบบพวกแบบแบบน้ำทะเลก้อนเมฆอะไรเนี่ยอยู่ในนี้เยอะมากเลยนะคะ แต่ไม่ได้หยิบออกมาให้ดูนะ เพราะกลัวแบบไม่ทันเนาะ เพราะว่าคลิปหนึ่งอะเรามีกำหนดแค่ประมาณ10นาทีพอนะคะ มันนานไป มาตัวต่อไปกันเลย ที่เหลืออันนี้นะ ต่อไปจะเป็นซื้อจาก B2S นะคะ B2S อันนี้มีเหนื่อยเอง อ๋อ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง Shopee เหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวเราจะนับรวมเป็นอันเดียวนะ มันมีอยู่ประมาณ9แผ่นละ ให้เพื่อนไป1แผ่น คือมันจะน่ารักมาก อันนี้ได้มากับเซตที่รีวิว Shopee นะ ก็ไม่ได้ขึ้นรูปให้นะ เพราะว่า วันนี้จะต่อเอง ก็จะเป็นอันนี้นะคะ น่ารักมาก อันนี้ไปทะเล แล้วก็มีข้างหลังอีกเต็มเลยค่ะ เนี่ยมีเต็มเลย นี่ B2S เขาก็ค่อนข้างที่จะขายแพงก็เลยซื้อมาหนึ่งเดียวนะ อันนี้เรามีเป็นคอลเลกชันเลย เรามีตั้งหลายอย่างอะมีอันนี้เรามีแฟ้ม เรามีดีสอเรามียางลบ มีไม้บรรทัด นี่คือมีหลายอย่างนะ แต่ไม่ได้รีวิว คืออันนี้ก็ใช้ไปแค่ตัวเดียวนะ เพราะว่าน่ารักมากใช้ไม่ลง มันจะเป็น Little Ameko นะคะ อันนี้จะไปลอนดอน อันนี้เป็นเซตไปลอนดอน ส่วนอันนี้ อ๋อ อันนี้ก็ไปลอนดอนเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นซีรีส์1ส่วนอันนี้จะเป็นซีรีส์2นะคะ แล้วก็ซื้อมาพร้อมกันเลยนะ ต่อไปเจียจะเป็นพวกที่เพื่อนให้ แล้วก็ซื้อมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ ก็เพื่อนให้ อ่ะ ไส้หลุด ไส้หลุด อันนี้นะเพื่อนให้มานะ มันจะเป็นลายนูนๆนะ มันเป็นสติกเกอร์คุโรมินูนๆ เนี่ยเป็นแบบเนี้ยคุโรมิ เนี่ยน่ารักมาก มี glitter ด้วย ห่วงที่สุดก็จะเป็นอันนี้แหละ เพราะว่ามันน่ารักมาก คือส่วนตัวเป็นคนที่ชอบคุโรมินะ ก็เลยมันน่ารัก ที่เหลือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนให้หมดแล้วนะ อันนี้คือมันเป็นซอง Little Twin Star แต่แปะสติกเกอร์ชินามอนนะ ข้างในมันเป็นชินามอน เดี๋ยวจะให้ดู นี่มันจะเป็นชินามอน อันนี้คือ โดนตัดนะ เดี๋ยววางก่อนแล้วเดี๋ยวจะส่องให้ดู คือนี้มันโดนตัดออกมาค่ะเพื่อนๆโอ้ยนี่ มันโดนตัดออกมา มีอีกนะคะ อันนี้มันเป็นอันเล็กอะมันเล็กๆ เดี๋ยวเก็บก่อน คือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกแบบ เล็กๆหมดเลยนะ อุ้ยตัดหลุดไหม โอเค อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ติดเล็บนะคะ มันก็เป็นสติกเกอร์ก็เลยเอามารวมกัน เดี๋ยวติดให้ดูสักอันหนึ่ง อันนี้ก็กัน อ่ะแบบนี้ประมาณนี้ อันนี้นะคะ อันนี้ น่ารักดีนะคะ นี่แต่ไม่ได้ติดนะ เพราะว่าส่วนใหญ่คือติดแล้วแบบมันจะเหนียวนิ้วนะคะ มันจะเหมือนมีแบบกาวอยู่ที่นิ้วก็ไม่ค่อยได้จะชอบใช้เท่าไหร่นะคะ อันนี้ได้มาจากงานโรงเรียนค่ะ คือน่ารักมากนะคะ นี่จะเป็นตัว Among Us นะคะ มีเป็น Ariel นะคะ แล้วก็มี Snow White อยู่ข้างล่างด้วย คือน่ารักนะคะ น่ารักมาก ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็น แบบมีลายหมูด้วย แล้วก็มีเป็น jelly bear gummy นะ มีดอกไม้ มีอันนี้มันเป็นคล้ายๆแบบ อะไรอะที่ติดอยู่บน เวลาเราไปปาร์ตี้อ่ะเขาก็จะมีติดนะคะ อันนี้เป็นแฮมสเตอร์ อันนี้เขียนว่า cute นะคะใช่ปะ ใช่ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะ แล้วก็จะมีกระต่ายติดลูกโป่งเนี่ยน่ารักมาก ห่อสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นแบบห่อแบบอันแรกๆที่หนูซื้อมาเลยอะค่ะอ๋ออันนี้เพื่อนให้ มา นี่ก็จะไม่ได้แบบเฉพาะเจาะจงมากมายนะคะ คือห่อนี้มันเยอะนะ แต่ว่าแยกไปใส่ห่อย่อยๆก็จะมีอยู่นิดหน่อย ห่อนี้นะเราจะนับเป็นสองนะคะ นี่อันแรกนะคะก็จะเป็น tattoo ค่ะ อันนี้คือแกะใช้ไปบ้างแล้วนะ มี tattoo ตั้งหลายอันเนี่ย มี tattoo สอง สาม มี tattoo ประมาณสี่อันนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นสติกเกอร์คั่นหน้าหนังสือนะ อันนี้หนูเอามาใส่ด้วย แล้วก็จะมีอันนี้เป็นหนูนะคะ มีโดนัท เนี่ยเอาวางก่อน มีหนูนะคะ แล้วก็มีโดนัท มี My Melody มี Pineapple Pie Cherry มี Little Twin Star เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ต้องเปลี่ยนห่อ อันนี้ที่เหลือก็ อ๋อ อันนี้นะเป็นอะไรอะดูไม่ออก ขนมปังบาเก็ต อันนี้เป็นตัว มันชื่อโคโค่ค่ะทุกคนใครรู้ชื่อคอมเมนต์ลงมาข้างล่างให้หน่อยนะ นี่น่ารักมากเลย เป็นยังไงบ้างคะ ชอบกันไหมสำหรับการรีวิวสติกเกอร์ของหนู ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ หนูมีคำถามมาให้เพื่อนๆด้วยค่ะคำถามของวันนี้นะคะ จะขึ้นอยู่บนนี้เลย แล้วเดี๋ยวหนูจะพูดให้ฟังนะคะคำถามของวันนี้คือ หนูเนี่ยมี collection stickers ทั้งหมดกี่อันคะ อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย